แหล่งชาชั้นดี ประเพณีหลากหลาย ก้าวไกลสู่สากล
องค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai ยินดีต้อนรับครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ลงประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศทั่วไป เล่มที่ หนึ่งร้อยสิบสาม ตอนที่ เก้า ลงวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีผลบังคับใช้ในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โดยอาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบล พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในมาตรา สี่สิบ และมาตรา สี่สิบเอ็ด โดยจัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลtherdthaiขึ้น มีชื่อลำดับที่ สามร้อยเจ็ดสิบเก้า สภาตำบลtherdthai กิ่งอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai สภาพทั่วไปและข้อมูลพื้นฐาน องค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอแม่ฟ้าหลวง อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลเฉลี่ย แปดร้อย เมตร อยู่ห่างจากจังหวัดเชียงรายประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ห่างจากอำเภอแม่ฟ้าหลวงประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร มีพื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หนึ่งแสนสองพันเก้าร้อยสามสิบห้า ไร่ ครอบคลุมพื้นที่ตำบลtherdthaiทั้งหมด สิบเก้า หมู่บ้านหลัก สิบห้า บ้านบริวาร ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ตำบลtherdthaiทั้งหมดเป็นป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่น้ำคำและป่าแม่น้ำจันทร์ฝั่งซ้าย พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและป่าไม้ มีเทือกเขาสลับซับซ้อน มีที่ราบหุบเขาบางส่วนระหว่างภูเขาและที่ราบลุ่มแม่น้ำคำไหลผ่าน ประชากร จำนวนประชากรในเขตพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai ข้อมูลจากสำนักงานทะเบียนอำเภอแม่ฟ้าหลวง ข้อมูลณเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai มีประชากรชายทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า คน มีประชากรหญิงทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันหกสิบเอ็ด คน รวมประชากรทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันยี่สิบหก คน จำนวนครัวเรือน หกพันแปดร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ความหนาแน่นประชากรเฉลี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คนต่อตารางกิโลเมตร กลุ่มชาติพันธุ์ ประเพณีวัฒนธรรม และศาสนา กลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในเขตบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai มีกลุ่มชาติพันธุ์ประกอบด้วย อาข่า ไทยใหญ่ ลาหู จีนยูนนาน ม้ง ลัวะ และลีซู อีกทั้งยังมีประเพณีกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่น่าสนใจของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์หมุนเวียนกันไป มีการจัดงานเทศกาลตามช่วงฤดูกาลต่างๆ ตามปฏิทินวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ ประชาชนในเขตตำบลtherdthaiนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และนับถือบรรพบุรุษเทพเจ้า ด้านการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในองค์การบริหารส่วนตำบลtherdthaiประกอบด้วย หก ด้าน ดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐานและบริการสาธารณะ ด้านที่สอง ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ด้านที่สาม ด้านการศึกษาและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ด้านที่สี่ ด้านคุณภาพชีวิตและสังคม เพื่อให้ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข ด้านที่ห้า ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สมบูรณ์และยั่งยืน ด้านที่หก ด้านการเมืองและการบริหาร องค์การบริหารส่วนตำบลtherdthai มีความมุ่งมั่นในการวางแผนอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน สมดังวิสัยทัศน์ที่ว่า ตำบลtherdthai เมืองแห่งการท่องเที่ยว โดดเด่นด้วยชาติพันธุ์ การศึกษาเท่าเทียม เทคโนโลยีทั่วถึง ผลักดันสินค้าชุมชนสู่ตลาดโลก เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประชาชนอยู่เย็นเป็นสุข
ผมนายเชิดชัยราชี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลtherdthaiครับ